สวัสดีครับ อยู่กับผมที่ช่อง Diy ทุกอย่างที่คิดได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้สั่งคอมพิวเตอร์นะครับโน้ตบุ๊กเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ สั่งมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับ ของก็เพิ่งมาส่งนะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะกันดูนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ผมสั่งมาในราคา 20,000 ไปปลายๆนะครับ เกือบ 30,000 นะ เป็น ASUS Dash F15 นะครับ ผมก็ใช้อันนี้ครับ มีดตัดเล็บ แกะแบบนี้เอา เดี๋ยวเราเปิดออกมากันดูข้างในมีอะไร แล้วก็มาครับนี่ คืออะไรครับ อ๋อ เป็นกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋า ทางแกะออกก่อนนะครับ อันนี้ผมมารีวิวให้ดูกันนะครับ ผมได้สั่งมาใช้เอง เขาไม่ได้จ่ายผมนะครับ สั่งมาใช้เองครับ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ผมกะว่าจะเอามาทำงานนะครับ ผมสั่งมานะ มันรู้สึกว่ามันจะขายหมดแล้วนะครับ นี่ร้านที่ผมสั่ง หรือว่า ก็น่าจะขายหมดแล้วนะครับ ก่อน ผมเข้าไปดูใน Shopee นะครับ แต่ร้านอื่นก็พอจะมีอยู่นะครับ นี่ก็จะได้กระเป๋าแบบนี้นะครับ เป็นของ ASUS เลย ในกระเป๋ามันก็จะมีแบบนี้ ดูแบบนี้นะเพื่อความชัด นี่ครับ กระเป๋าก็จะประมาณนี้นะ เป็นโน้ตบุ๊กทั่วไป ออกไปก่อนนะครับ ข้างในนะ มันจะเป็น ตัวนี้เราเลย โอเค นี่ครับ มันจะเป็นกล่อง ทับ ASUS TUF นะครับ Dash F15 กล่องก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ มันก็จะมีซีลสีดำๆตรงนี้ ซึ่งยังไม่ได้แกะนะครับ โอเค ตัวเครื่อง ก็จะประมาณนี้ ตัวเครื่องโน้ตบุ๊กก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการแกะออกกัน จะมีซีล ตรงนี้ โอเค วางลงแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ก็สเปคก็ Core i5 นะครับ Core i5 การ์ดจอก็ RTX 3050 Ti นะครับ RAM 8 GB
เป็นการ์ดจอรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
โอเค เปิดออกมาเลยแบบนี้ ก็จะเป็น มีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นซอง โน้ตบุ๊ก ฟืบ ตัวเครื่องก็ประมาณนี้ครับ ในกล่องมีอะไรอีก มีใบคู่มือนะครับ ใบรับประกันอะไรต่างๆ นี่ครับ โอเค ข้างในมีอะไรอีก อ๋อ มีเครื่องชาร์จนะครับ มีเครื่อง ชาร์จแบตเตอรี่ มันก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ จะมีซีลพลาสติก ติดมา แกะออกอย่างนี้นะครับ
ซีลพลาสติกตัวนี้ถ้าไม่แกะออกมันก็จะเสียบปลั๊กไม่ได้นะครับ
อันนี้ก็เผื่อใครแกะไม่เป็น เอาทำให้ดูเลยแล้วกัน แบบนี้ จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ 180 วัตต์เลยนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้เป็นปลั๊กไฟนะ ปลั๊กไฟแถมมาให้ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค เสียบไปอย่างนี้ เดี๋ยวออกมาก่อนนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ในกล่องมีประมาณนี้ ในกล่องนี่หมดแล้วนะครับ โอเค เอากล่องออกไปก่อนนะครับ เรามาดูตัวเครื่องกัน เรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวทำการเปิดเครื่องกันครับ ข้างในมันก็จะมีแผ่นรอง แบบนี้มาให้เรา ปึ๊บขึ้นมาแบบนี้นะ ปุ่มก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร เสียงก็เงียบๆนะครับ โอเค ในตัวเครื่องนะ ก็จะมีช่อง USB ครับ มีช่องตัวนี้ด้วยนะครับ เห็นหรือเปล่านะครับ ช่องหูฟังก็มีนะครับ โอเค เราเปิดมาแบบนี้ยังเปิดไม่เครื่องไม่ได้ครับ มันต้องทำการเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปก่อนครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆทุกคนที่สนใจเครื่องแบบนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ เป็น Core i5 นะครับ ราคาที่ผมซื้อมาก็ 29990 บาทนะครับ ซื้อมาใช้เองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ผมได้ทำการเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนี่ครับ มันก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้ แล้วเราทำการเปิดเครื่องขึ้นมา ก็จะเป็นไฟ RGB นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูหน้าจอกันนะครับ หน้าจอกันจะเป็นยังไง นี่ครับ จอก็เป็นจอ 15 นิ้วนะครับ เป็น SSD ครับ 500 Hard Disk SSD M.2 นะครับ 512 GB คอมเครื่องนี้ก็ต้องอัปเกรดอีกนะครับ เอาเพิ่มแรมเข้าไปกับฮาร์ดดิสก์ตอนนี้ฮาร์ดดิสก์รู้สึกว่าจะขาดตลาดนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ หลังจากที่เราแกะกล่องดูตัวเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ กด Yes ไปนะครับ
Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. A little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do. Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen.
ตอนนี้ คอมมันก็
If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on Narrator. Okay, enough intro. Let's dig in.
ต่อไปแล้วก็ เลื่อนหา Thailand แบบนี้ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ yes นะครับ yes ขั้นตอนนี้ผมก็จะเลือกเป็นUnited Kingdom นะครับ นี่ ก็กด next ไป
Do you also type with another keyboard layout?
มันจะกด skip ไปแบบนี้นะครับ
Now let's get you connected to a network.
อันนี้ก็จะเป็น
That way you can get updates, app.
ต่อ
Now type your credentials.
Wi-Fi เรา นะครับก็ใส่เข้าไป นี่ แล้วเราก็ next ไปนะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเราก็ต้องมาปรับแป้นตรงนี้เป็นภาษา
Mission accomplished. You're all linked up.
อังกฤษนะ ครับ ตอนนี้เราก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้ว ก็กด next ไปอีก
Now we have
ตัวจอตัวนี้มันก็จะเป็น 144 Hz Full HD นะครับ IPS ตอนนี้ก็รอไปนะครับ
Next up,
โน้ตบุ๊กเครื่อง นี้จะมี Windows แท้
the legal stuff.
ติดมากับเครื่อง
In short,
แล้วก็กด
you'll need to
เลยครับมันจะ
F7
select
ฝังอยู่ในบอร์ดเลย
ไปนะครับ ตัวนี้ก็ใส่อีเมล Account นะครับ หรือว่าเราจะสร้างใหม่ก็เอาตัวนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนภาษาตรงนี้ มันยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ทำเป็น English US ก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ลองกรอกอีเมล ของเราเข้าไป ถ้าไม่มีก็สร้าง Account มาใหม่นะครับ สมัครเป็นของ Microsoft นะครับ เดี๋ยว พอดีผมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างใหม่เป็น Key Account เลย
Let's get an account going for you. You can use your own email address, or we can help you create a new one.
อันนี้ก็คือเราจะใช้อีเมลหรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้อีเมลแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็กรอกอีเมลเราเข้าไปนะครับ กรอกอีเมลเราเข้าไปก็กด next ไป นี่เราก็ตั้ง password นะครับ
Password นี้ตั้งขึ้นมาเองนะครับ
ที่อยู่เรานะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิด เราก็ใส่เข้าไปนะครับ เราเกิดวันที่ใส่เราก็ใส่ไปนะครับ แล้วเราก็กด next ไปนะครับ มันก็จะมี
Want to set up a PIN?
พินแจ้งเข้ามาในอีเมลเรา แล้วเราก็กรอกเข้าไปนะครับ พินตัวนี้ เขาจะส่งมาทางอีเมลเรานะครับ ที่เราใช้สมัคร ถ้าเกิดใครใช้เบอร์โทร มันก็จะส่งพินมาทางเบอร์โทรนะครับ แล้วก็กรอกไปตามที่มันส่งมาให้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ
These are the settings Microsoft recommends. Go ahead and review them and select Accept when you're
ถึงหน้านี้เราก็กด Accept ไปนะครับ
หรือใครอยากจะปิดอะไรก็ได้ก็ปิดได้นะครับ
ready. Now
ก็กดนี้ไปเลยนะครับ
your device manufacturer would like your contact info to send you updates and such.
จากนั้นเราก็ใส่ชื่อจริงนามสกุลอะไรไปนะครับ ตรงนี้ กด next ไป ถึงหน้านี้ผมก็เลือกตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะ support กับ ASUS แค่นี้ก็เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เข้าหน้า Windows แล้ว ตอนนี้เครื่องกำลังทำงาน มันบอกว่าจะทำงานหลายนาทีนะครับ อย่าปิดเครื่อง โดยเด็ดขาดนะครับ
ในการเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ ใครเลือกเป็นภาษาไทยก็แล้วแต่ชอบนะครับส่วนผมชอบเป็นภาษาอังกฤษมากกว่านะครับ
ตอนนี้เราก็รอ การนี่ ไม่มีกล้องนะครับ ไม่มีกล้องแถมให้ โอเค พอเสร็จมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ
พอตั้งค่าอะไรเสร็จมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการตั้งค่า
ก็เข้ามาหน้า Windows แล้ว
แล้วเราก็ติดตั้งโปรแกรมอะไรต่อได้เลยนะครับ
หน้าจอก็สวยอยู่นะครับ สวยได้ ต่อไปก็จะเป็นการลงโปรแกรมอะไรต่างๆนะครับ ผมชอบทำแบบนี้นะครับ ปรับ เอาไอคอน มาไว้ข้างหน้า แบบนี้นะครับ Control Panel อะไรพวกนี้ Network นะครับ แล้วก็กดโอเคไปแบบนี้นะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ เรามาคลิกขวาดูได้แบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น Core i5 Gen 11 นะครับ ram 8 GB แล้วก็อะไรอีก ตอนนี้ ผมจะทำการ add ภาษาไทยเข้าไปนะครับ ตอนนี้ไม่มีภาษาไทย ผมจะ add เป็นภาษาไทยนะครับ เข้าไปแล้วก็เพิ่มตัวนี้ครับ เพิ่มภาษาไทยเข้าไปนะครับ นี่ครับภาษาไทย ปึ๊บ ก็กด next install นะครับ เราก็ได้ภาษาไทยมาตรงนี้ นี่ครับ hotkey คือตรงนี้ คือเราจะกดให้มันเปลี่ยนภาษาได้นะ ก็กดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็กดโอเค ตรงนี้เราลบออกได้ไหม โอเค แค่นี้ก็เสร็จนะครับ เราก็กดเปลี่ยนภาษาได้ กดตรงนี้เปลี่ยนภาษาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามันมี3ภาษา 3ภาษาตรงนี้มันจะกดตัวนี้เปลี่ยนภาษาไม่ได้นะครับ เราก็ทำการลบไปให้มันเหลือ2ภาษาที่เราจะใช้ ผมก็จะใช้ภาษาอังกฤษนี่นะครับ ถ้ามันมีเยอะเราก็ลบทิ้ง คือเข้าไปแบบนี้ แล้วเข้า option ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วมันก็จะ แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ remove มันออกไปภาษาหนึ่ง นะครับ ก็จะประมาณนี้ พอเราตั้งแบบนี้เสร็จแล้ว นะครับ เราก็จะกดตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนภาษาได้ เป็นอังกฤษ เป็นไทยนะครับ นี่ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ลงโปรแกรม ลงเกม ลงอะไรเล่นได้ ลง ทำนั่นทำนี่ได้นะครับ สำหรับ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ แกะกล่องโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะ เผื่อใครอยาก จะใช้ แต่ว่ามันของก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ราคานี้ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ